ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ มีหนี้เป็นทุกข์หนักหาทางออกไม่ได้ ตั้งจิตท่องบทนี้ขอหลวงปู่ช่วยปลดหนี้เทิน ท่านผู้ฟังคะ ในสมัยปัจจุบันในยุคที่ข้าวยากหมากแพงเช่นนี้ ใครที่อยู่ได้โดยไม่มีหนี้ก็นับว่าโชคดีมากแล้วค่ะ เพราะเราเราท่านท่านที่ใช้จ่ายกันแบบเดือนชนเดือน หรือบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งบางท่านก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้ ให้เงินไม่ขาดมือค่ะ หรือแม้แต่นักธุรกิจระดับร้อยล้านก็ต้องมีหนี้ที่ต้องคอยไปสะสาง พระคาถาปลดหนี้นี้ให้สวดด้วยความศรัทธาจะบังเกิดปาฏิหาริย์ค่ะ ในสมัยปัจจุบัน เนื่องจากเราทุกคนเคยมีหนี้หรือที่เรียกว่าหนี้กรรมมาตั้งแต่อดีตชาติ ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา พอมาในชาตินี้จึงปรากฏว่าเกือบทุกคนที่ต้องเสียเงินเสียทอง เสียทรัพย์สินไปโดยไม่ได้กลับคืนมา เช่นมีผู้มาขอยืมเงินไปแล้วไม่เอามาคืน โดนลักทรัพย์โดนอุบัติเหตุในทรัพย์สินทุกชนิดเสียหาย บางคนขายของโดยสินเชื่อแล้วยังไม่ได้เงิน บางคนก็โดนโกงในเรื่องต่างๆเป็นต้นค่ะ และเกือบทุกๆคนทำบุญทำทานถวายพระมามากมาย แต่ว่าไม่เคยคิดที่จะนำเงินนี้มาใช้หนี้เก่าที่ติดค้างมาตั้งแต่อดีตชาติ เจ้ากรรมหนี้ก็จึงมาทวงคืนตามเวลา และจังหวะที่เหมาะสมของเขา จึงเกิดเรื่องขึ้นว่า ทำไมเราเป็นคนถือศีลทำทาน แล้วยังมีเหตุการณ์แบบนี้ การโกงหนี้สินเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันเลย และวันนี้เพื่อเป็นการปลดหนี้กรรม และได้อโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรดังกล่าวเสียแต่บัดนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวและสกุล จึงขอนำเสนอคาถาปลดหนี้ ให้ทุกท่านนำไปลองสวดดูค่ะ ให้สวดด้วยใจศรัทธา หลักการคือให้ทำทุกวันที่หน้าพระประธานที่บ้าน หรือว่าตรงหัวนอนก็ได้ค่ะ คาถาบริกรรมเพื่อปลดหนี้ต่อเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติ ว่านะโมสามจบแล้วว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้เอ่ยชื่อและนามสกุลค่ะ ได้ติดหนี้ท่านเท่าใดเวลาใด ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ข้าพเจ้าขอปวารณาว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะขอทยอยใช้หนี้คืนให้ทุกบาททุกสตางค์จนกว่าจะหมด และขออโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วย เพื่อความสุขความเจริญของข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเทอญ จากนั้นก็ให้บริกรรมด้วยถือเหรียญหนึ่งบาท ห้าบาท หรือว่าสิบบาทไว้ในมือค่ะ เสร็จแล้วก็เอาเหรียญหย่อนใส่กระปุกหรือว่าถ้วยเล็กๆ จนครบสี่เดือนค่ะ แล้วก็เอาเหรียญทั้งหมดไปทำบุญทำทาน ห้ามนำไปซื้อของกลับมาใช้ ให้ท่านทำตอนเช้าก่อนที่จะใช้เงินต่างๆในทุกๆวันค่ะ หลังจากนั้นให้ว่าคาถาปลดหนี้มีสินทรัพย์ของหลวงปู่ทวด ว่านะโมสามจบแล้วว่าดังนี้ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีล มีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะทาพุทโมนะ พระคาถาบทนี้ให้ผู้สวดพระคาถาอยู่ในอิริยาบถที่สบายๆ จากนั้นให้ผู้สวดนึกเห็นภาพขององค์หลวงปู่ทวด ไว้ตรงกึ่งกลางระหว่างหัวคิ้ว เพื่อเจริญสมาธิภาวนาแล้วกล่าวว่า ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวด โปรดช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นให้หมดสิ้นโดยเร็วเทอญ หลังจากนั้นก็ว่าคาถาพระศิวลีฉันข้าว เพราะพระศิวลีเป็นเอตทัคคะด้านผู้มีลาภมาก จึงควรสวดสักการะ จะบังเกิดโชคลาภบารมีดังที่ใจปรารถนาค่ะ ว่านะโมสามจบแล้วว่าดังนี้ นะโมพุทธายะ สิทธังนะชาลีติ ประสิทธิลาภา ปะสันตะจิตตา สัทธาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พะหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจามหาเทโร สัพพลาโภ นิรันตรัง ตะมหัง สังฆัง ศิรสา นะมามิ ให้ผู้สวดภาวนา สวดสามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ เก้าจบ หรือถ้าสวดได้หนึ่งร้อยแปดจบ ก็จะพลิกดวงชะตา จากยากจนหรือว่าตกต่ำ ให้กลายเป็นคนที่มั่งมีมั่งคั่ง ด้วยลาภยศ เงินทอง ข้าวของ และโภคทรัพย์ก็จะเพิ่มพูนเนืองนอง มีกินมีใช้ ไม่รู้หมดไม่รู้สิ้น รวยไม่มีที่สิ้นสุด ท่องจนลูกศิษย์ หมดหนี้หมดสิน ธุรกิจรุ่งเรือง ศิษย์บางคนยังเรียกว่า พระคาถาปลดหนี้ด้วยซ้ำไปค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในช่วงชีวิตของคนนั้น ในห้วงแห่งความทุกข์แสนสาหัส ที่กรรมฝ่ายไม่ดีกำลังมาส่งผล ที่เขาเรียกกันว่าดวงตก ที่มีลายกรรมฝ่ายไม่ดี เคยทำเข้ามาส่งผลในชีวิตพร้อมๆกัน ดวงตกที่ว่ามาจากความเชื่อในเรื่องโหราศาสตร์ค่ะ ทางโหรนั้นเรียกคนที่กำลังมีเรื่องราวไม่ดี ที่ดึงให้ตกต่ำ ทำอะไรก็มักติดขัดหรือไม่สำเร็จ ประเภทจับอะไรเป็นเจ๊ง จับอะไรเป็นเรื่องทุกที เขาว่าดวงตกหรือว่าดวงชะตาอ่อน หรือที่เรียกกันติดปากว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก เพราะชีวิตในช่วงนั้นมันวุ่นวายอลหม่านพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการเงิน เรื่องของงาน หลายคนบางช่วงของชีวิต ปัญหางาน ปัญหาเงิน ปัญหาชีวิต ปัญหาเพื่อน ก็ถั่งโถมเข้ามามากเหลือเกินค่ะ จนบางคนแทบทนไม่ไหว และสาเหตุที่ทำให้ดวงตกมีอะไร มาติดตามรับฟังค่ะ สาเหตุหลักมาจากสองเรื่อง ขอแบ่งเป็นเรื่องที่มาจากกรรมเก่าในอดีต และกรรมใหม่ที่ทำในชาตินี้ค่ะ เป็นกรรมฝ่ายไม่ดีที่มารวมกันในเวลาเดียวกัน หรือใกล้เคียงกัน จนทำให้ทุกอย่างติดขัดเสียไปหมด และโดยเฉพาะในเรื่องของกรรมเก่าในอดีตนั้น เราไม่มีทางทราบว่าเป็นกรรมอะไรบ้าง แต่ถึงไม่รู้หมด แต่ก็พอจะศึกษาด้วยกฎแห่งกรรมได้ เพื่อเป็นแนวทางไม่ให้ทำกรรมนั้นขึ้นมาอีกในชาตินี้ค่ะ เพราะกรรมเก่าจากอดีตบางกรรมกำลังส่งผลในปัจจุบัน กรรมในปัจจุบันบางกรรมก็รอที่จะส่งผลในอนาคตอันใกล้นี้ เรื่องของกฎแห่งกรรมนั้น พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้มากมายในพระไตรปิฎกค่ะ ถึงที่มาที่ไป เพราะเหตุใดถึงต้องมีชะตาชีวิตแบบนี้ การที่พระพุทธองค์นำมาแสดงไว้เพื่อให้เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ตระหนักถึงผลของกรรม หรือผลของการกระทำ จะได้ระมัดระวังในการดำรงชีวิต ไม่ให้ทำผิดแบบนั้นอีก เพราะผลที่ออกมาก็ต้องทำให้ชีวิตต้องทนทุกข์ทรมานกันอีกต่อไป เรื่องของกฎแห่งกรรมไม่ได้นำมาแสดงให้กลัวจนยอมจำนนต่อกรรม แต่เพื่อให้เราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพื่อเพิ่มศักยภาพและเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตให้ดีขึ้นด้วยมือของตัวเอง หลักการสำคัญที่เราชาวพุทธทั้งหลายควรตระหนักก็คือการอยู่ในการปัจจุบันค่ะ อยู่กับกรรมในปัจจุบันไม่ใช่ไปยึดติดกับกรรมเก่าในอดีตชาติ ไปยอมจำนนต่อกรรมเก่าจนไม่กล้าคิดไม่กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือเปลี่ยนกรรมในปัจจุบันให้ดีขึ้น พร้อมรู้จักระงับกรรมไม่ดีทั้งหลายที่ไม่ควรกระทำ อันชีวิตของเรานั้นมาจากกรรมลิขิตทั้งสิ้น ไม่ได้มาจากอำนาจอื่นใดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้า เทพเจ้าองค์ใด ไม่ได้มาจากดวงดาว ดาวพระเคราะห์หรืออะไรเป็นผู้กำหนด การกระทำหรือกรรมของเรานั่นเองแหละที่เป็นผู้กำหนดทั้งสิ้น ใครทำอะไรไว้ เมื่อถึงเวลาก็ต้องรับผลที่ทำเอาไว้ตามนั้น ไม่มีอะไรมาเบี่ยงเบน เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้ ทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว ผลต้องเป็นไปตามนั้น ปลูกหรือหว่านอะไรก็ต้องได้รับผลตามนั้น ปลูกข้าวต้องได้ข้าว ปลูกกล้วยต้องได้กล้วย ไม่ใช่ปลูกกล้วยแล้วผลออกมาเป็นรวงข้าว มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ที่เราเรียกกันว่าดวงตกนั้น อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของโหราศาสตร์ จริงๆแล้วก็น่าจะเรียกกันว่าวิบากกรรมไม่ดีเข้ามากกว่าค่ะ เพราะเป็นช่วงที่ผลของกรรมไม่ดีกำลังมาส่งผล อาจมีหลายๆกรรมมาพร้อมๆกัน อาจหนักบ้างเบาบ้าง แต่ก็ทำให้ชีวิตวุ่นวายพอสมควร ท่านผู้ฟังคะ เรื่องของกฎแห่งกรรมนั้นเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและละเอียดมาก หลายคนจึงยากที่จะเข้าใจว่ากรรมใดจะเกิดก่อนหรือเกิดทีหลัง เป็นเพราะความหนักเบาที่ขึ้นอยู่กับวัตถุ ประโยคหรือความพยายามและเจตนา แต่ดูได้ง่ายๆค่ะ จากผลที่เกิดขึ้นนั้นดีหรือร้ายแรง กระทบออกไปเพียงใด ทั้งต่อตัวเอง และต่อผู้อื่น และคนหมู่มากแค่ไหน เช่น คนที่โกงเงินคนอื่นเพียงคนเดียว ย่อมได้ผลแห่งกรรมนั้นน้อย กว่าคนที่คดโกงเงินของชาติบ้านเมือง ที่มาจากหยาดเหงื่อเลือดเนื้อของคนทั้ง หกสิบ ล้านคน คนที่ก่อคดีเดียว ย่อมได้รับโทษน้อยกว่า คนที่ก่อคดีมาเป็นสิบ เจ้าทุกข์หรือเจ้ากรรมนายเวรก็มากกว่า ผลที่ทำมาก็มากกว่าเช่นกัน คนที่ฆ่าสัตว์แบบครั้งเดียวไม่เจตนา เช่น เดินเหยียบหอยทากตาย กับคนที่ฆ่าช้างแบบเฝ้ากันเป็นสิบวันสิบคืนกว่าจะฆ่ามันได้ ต้องใช้ลูกปืนเป็นร้อยนัด สร้างความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสให้ช้าง ย่อมจะได้รับกรรมที่หนักกว่า คนที่เพียรพยายามทำงานด้วยความสุจริต ทำกรรมดีมาเป็นเวลาสิบยี่สิบปี หรือชั่วชีวิต ย่อมได้รับผลจากที่ทำมาได้รับการนับถือยกย่องมากกว่าคนที่พยายามทำดีเพียงสองวัน อันคนเราเวียนว่ายตายเกิดมานับไม่ถ้วน ย่อมก่อทั้งกรรมดีและร้ายแรงมามากมายเหลือขนานับ ลองคิดแค่ชาติเดียวที่เกิดมานี้ ลองนั่งทำใจให้นิ่ง นึกย้อนหลังไปก็จะพบว่าเรากระทำอะไรมามากมาย นี่แค่ชาติเดียวเท่านั้น และถ้าหลายร้อยชาติพันชาติ เราสร้างกรรม สร้างเจ้ากรรมนายเวรมามากมาย นึกเปรียบเทียบดูว่า เราไปยืมเงินคนมาสิบคน เมื่อถึงวันหนึ่ง เจ้าหนี้ทั้งสิบคนเขามาทวงหนี้พร้อมๆกัน ในวันเดียวกัน แล้วเราจะทำอย่างไร ท่านผู้ฟังคะ ลองพิจารณาดู ถ้าเห็นว่าดีกับชีวิตจึงค่อยทำ แต่ถ้าไม่เชื่อ และไม่คิดว่ามันจะดีกับชีวิต ก็ขออย่าทำ ขอให้เรื่องนี้ผ่านไปเสีย และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ